นี่คือพี่ที่ปั่นจักรยานนี่คือพี่ตันนะคะ พี่ที่เรียนนวดด้วยกัน ส่วนฮุลาฮูปนั่นก็คือคุณนายแมวเหมียว แม่ของฝนลินเอง ก็เห็นเด็กตัวเล็กๆข้างหลังไหมคะที่เล่นฮูลาฮูปห่วงใหญ่ๆ น้องเป็น น้องเก่งมากเล่นฮูลาฮูปเก่งมาก ตัวเล็กนิดเดียวเองแต่สามารถเล่นฮูลาฮูปห่วงมาเริ่มเทิมได้ พี่ตันกับคุณแม่แล้วก็ฝนก็ อ๋อเนี่ยค่ะที่เตะฟุตบอลเสื้อเหลืองตัวทำตัวโก๊ะๆอยู่นั่นก็คือฝนเอง หลังจากที่เรียนนวดเสร็จนะคะก็มาออกกำลังกายกัน เรียนนวดแผนไทยกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะรักษาคนอื่น นวดบำบัดให้คนอื่นได้เนี่ย ตัวเราเองก็ต้องแข็งแรงก่อน ฉะนั้นการออกกำลังกายก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ที่นี่ฝนเตะฟุตบอลกับน้องๆที่หมู่บ้านเนี้ยนะคะ ที่ใกล้ๆกับ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นน้องๆที่ เพิ่งรู้จักกันที่เนี่ยแหละค่ะ น้องๆก็น่ารักดี ดูดูน้อง <laughs> อ่าวิดีโอคลิปนี้คุณพ่อเป็นคนถ่ายนะ คุณพ่อนั่งถ่าย น้องคนนี้ก็คงแบบเฮ้ยเราจะไปเล่นแก๊งไหนดี จะไปเล่นแก๊งฮูลาฮูปเล่นบาสหรือว่าจะไปเตะฟุตบอลกับอีพี่ยักษ์เสื้อเหลืองคนนั้น หรือเปล่าเอ่ย <laughs> นี่เป็นไงคะ พิวไหมคะคุณแม่ โอ้โหย พอดีฝนไม่ค่อยชอบเล่นฮูลาฮูปเท่าไหร่ เตะบอลดีกว่า แต่ก็ นี่แก๊งฝนจะอยู่ด้านหลัง จะเล่นกับเด็กๆ <laughs> เห็นตัวเองแบบนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะคะ โกโก้ดี